สวัสดีครับผู้ชม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้ถ่ายคลิปนาน พ่อผมไม่ให้ถ่ายคลิปครับ วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรครับ ที่อยู่ที่บ้านครับ ผมจะเตือนว่าตอนนี้ มีคน อืม เป็นคนติดฝุ่นเนี่ยนะครับ ทุก ทุกคน เอฟ ซี เอฟ ซี ของเคเนี่ย ก็ต้องซื้อใส่แมสนะครับ ไม่ใส่แมสเนี่ยก็จะติดนะครับ ระวังติดกันนะครับ คลิป แต่พ่อผมหลับไปแล้วครับนี่ หน้าพ่อผม หน้า นี่ผมมาอายุหกขวบแล้วครับผมจะย้ายชั้นแล้วครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมขาผมยาว แล้ว แล้วทำไมแคนเกิดถึงไม่ถ่ายคลิป เพราะว่าผม ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนานแล้วครับ ถ้าเกิดสงสัยกันว่าทำไมเคนถึงไม่ถอดฟัน ให้เกิดมาเคนก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ยังว่า แต่แม่ผมเป็นคนที่ออกกำลังกายวันนี้วันนี้แม่ออกกำลังกายครับเพราะว่าแม่ผมจะให้ดูการ์ตูนตอนสี่โมงครับ เอฟ ซี เคนคุณส่งจุดหมายมาได้นะครับ ส่งส่งจุดหมายไม่ได้เพราะว่าช่องเคนคุณเนี่ยรับบริการมาส่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตะไคร้และกดกระดิ่งให้เคนด้วยนะครับ แล้วผมจะเตือนอีกอย่างนึงครับ ทุกคนยังออกจากบ้านเลยนะครับ มีฝุ่นอยู่ครับ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ย ทุกคนต้องรีบใส่แมสนะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่แมสเนี่ย คนนั้นก็จะ เป็นติด ติดฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดใครอยากส่งจดหมายก็ส่งมาเลยครับ รับได้บริการครับ ถ้าเกิดเป็น เอฟ ซี ของ ของน้องแคนเนี่ย ก็ส่งมาได้นะครับ วันนี้ไม่ได้รีวิวเลยครับ ที่จะมาเตือนว่าตอนนี้มีฝุ่น ถ้าเกิดบ้านใครมีฝุ่นก็ลืมใส่แมสนะครับ ใส่แมสทุกคนเลยครับ ถ้าเกิดไม่ใส่แมสก็จะติดนะครับ อย่าง อย่างพี่เคนยังใส่แมสเลยครับ ถ้าเกิดใครเป็น เอฟ ซี เค ก็อย่าลืมกดช่อง TANKHUN Channel ถึง สองพัน ไลค์เลยครับ ทุกคน ทุกคนอาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ